ชมรถที่ต้องเรียกว่ารอกันมาครึ่งปี Ford Ranger Sport สี่คูณสี่ นะครับ ทุกมุมเท่ากันหมดเลยนะครับ จะเป็นตัว U เพื่อให้รถเนี่ยมี balance ที่สมดุลที่สับ Ford ได้เปลี่ยนดีเลย์ใหม่นะครับ ซึ่งปกติเราจะเห็นดีเลย์ที่มันตั้งขึ้นมา เบรกที่ดีที่สุดในการบรรทุก คือดรัมเบรกใส่เสื้อ สอง ตัวนะครับ ร้อนเร็วกว่าใส่เสื้อตัวเดียวล้านแปดหมื่นสี่พันได้ไอ้พวกนี้มาแล้วนะครับ สวัสดีครับ อาร์ท fordinside นะผม ที่ปรึกษาการขายประจำโชว์รูม Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นะครับ วันนี้นะผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มารับชมรถที่ต้องเรียกว่ารอกันมาครึ่งปีนะครับ รอเป็นซุปเปอร์คาร์เลยนะครับ แต่ลูกค้ารอได้นะครับ ถ้าลูกค้ารอได้ ก็จะได้รถนะฮะ แน่นอนนะครับ เป็นรุ่นอะไรไปไม่ได้นะ Ford Ranger Sport สี่คูณสี่ นะครับ คันแรกของปีนี้นะฮะ เป็นของคุณสตังค์นะครับ อยู่กับผมมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่นะฮะ เพราะว่าบิวแล้วไปรุ่นไหนก็ไม่ไป Wildtrak สี่คูณสี่ไหม ก็ไม่ไปนะครับ เดี๋ยวคุณสตังค์ต้องดูคลิปนี้แน่นอนนะฮะ โอเคนะครับ คันนี้มีอะไรปรับเปลี่ยนใหม่ไหมนะครับ ในตัว Euro ไฟว์ นะครับ ต้องบอกเลยว่าไม่มีนะครับ ไม่มีแน่นอน แต่ว่านะครับ รุ่นนี้มันจะมีอะไรที่ทำให้ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ รอได้ถึงขนาดครึ่งปีนะฮะ กับราคา หนึ่งล้านแปดหมื่นสี่พัน บาท ได้ขับเคลื่อนสี่ล้อ ได้ diff lock ไฟฟ้า ได้โหมดการขับขี่ ที เอ็ม เอส หก โหมดนะครับ เนี่ยแหละผมพูดไปแล้วนะ ปิดคลิปเลยไหม จบเลยไหม ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาดูกันอัปเดตกันว่าตัว Euro ไฟว์ เนี่ยนะครับ ตัวที่มาล็อตล็อตล็อตเนี้ยล็อตใหม่ล่าสุด ปัจจุบันเนี้ยนะครับ มีอะไรนะฮะ สีนี้นะครับ สีขาวอันนี้นะครับ เป็นสีที่ไม่ได้เพิ่มเงินนะครับ ไม่ใช่ Snowflake White Pearl นะ ไม่ใช่ขาวมุกนะครับ เป็นขาวปกตินะก่อนจะรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Art fordinside ด้วยนะครับ และผมจะพาคุณผู้ชมมาดูเครื่องยนต์กันนะฮะ แน่นอนนะครับ คันนี้ตอนนี้เป็นรถเดิมเนาะนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดทุกคันนะครับ ก็คือโช้คค้ำฝากระโปรงนะครับ ยังไม่ได้ติดให้นะฮะ รถเพิ่งมาเมื่อคืนนะครับ แล้ววันนี้ผมก็เอามารีวิวให้ดูก่อนนะครับ และเดี๋ยวจะรีวิวอีกทีนึงตอนแต่งเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่าคันนี้แต่งแบบก็คือมาตามคลิปสปอร์ตสี่คูณสี่ที่เป็นไวรัลของผมนะครับ คุณสตังค์ก็มาจากคลิปนั้น แล้วก็แต่งแบบนั้นเลยนะครับ อ่ะ แน่นอนเครื่องยนต์ของ Ranger นะครับ ตั้งแต่ เอ็กซ์ แอล เอส ขึ้นมาจนถึงรุ่น Wildtrak Gear หก Speed นะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับผม เครื่องยนต์เป็น สี่ สูบแถวเรียงนะครับ วางไว้ตรงกลางของตัวบอดี้รถนะครับ ไม่ใช่บอดี้รถ ตรงกลางของหน้าห้องเครื่องนะฮะ เพื่อที่จะให้มีการ balance นะครับของตัวรถยนต์เนี่ย ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าด้านซ้ายด้านขวาตรงกลางเนี่ยเขาจะมีระยะที่เท่ากันหมดเลยนะ จากเว้นตรงนี้นะครับ ถ้าเราวัดเอาตลับเมตรมาวัดจากตัวเครื่องยนต์ไปมุมนี้ หน้าเครื่องมามุมนี้นะครับ แล้วก็ด้านขวาไปมุมนู้น ทุกมุมเท่ากันหมดเลยนะครับ จะเป็นตัว U เพื่อให้รถเนี่ยมี balance ที่สมดุลที่สุดนะครับ นี่คือการวางเครื่องแบบ Ford เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ เทอร์โบ หนึ่ง ลูกนะ และสิ่งที่จะต้องมากับรถยนต์ Ford ในทุกๆรุ่นนะครับ ก็คือแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม นะ แบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม เป็นขนาดกำลังไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ แปดสิบ แอมป์ แปดร้อย ซี ซี เอ นะครับ สตาร์ทติดได้ในอุณหภูมิที่ค่อนข้างเย็นนะครับ ทำให้รถสตาร์ทติดได้ง่าย และก็ติดทันทีนะครับ ถ้าเราไปจอดตามดรีมเวิลด์ไม่ใช่เนาะ ตามดอย ดอยต่างๆที่เราไปเที่ยวนะฮะ นะครับ อันเนี้ยก็จะสามารถทำให้สตาร์ทติดได้ง่ายทันทีนะครับ ไม่มีการโหลดของตัวไฟนะฮะ ไดชาร์จหรือ alternator นะครับ สองร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับ ใหญ่มาก ใหญ่สุดๆในคลาสรถนี้นะครับ Ford ให้มาที่สุด ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ สองร้อยห้าสิบ แอมป์ อันเนี้ยก็จะทำงานให้สัมพันธ์กันกับตัวแบตเตอรี่นะครับ สิ่งสำคัญนะครับที่ Ford ได้ทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ ไม่น้อยหน้ากันก็คือพัดลมระบายความร้อนที่เป็นไฟฟ้านะครับ พัดลมระบายความร้อนที่เป็นไฟฟ้าอยู่ตรงนี้หน้าเครื่องนะครับ ข้อดีการที่ได้เป็นพัดลมไฟฟ้านะฮะ แน่นอนเขาจะไม่ต้องมีการไปใช้กำลังเครื่องยนต์เพื่อมาปั่นพัดลมให้พัดลมทำงานและระบายความร้อนเนาะ เขาใช้ระบบไฟฟ้านะครับทำให้ไม่มีการโหลดเครื่องยนต์ รอบเครื่องไม่โหลด รอบเครื่องคงที่นิ่งนะครับ แล้วก็ทำให้เครื่องยนต์นะครับทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ไม่แบ่งมาทำงานตัวพัดลมไฟฟ้าเลยนะครับ เทอร์โบหนึ่งลูกนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงเมตร เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะแล้วผม สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ ใช้เทอร์โบตรงตัวนี้เลย ลูกใหญ่ๆตรงนี้ในการทำงานอัตราเร่งนะครับผม แล้วก็แรงปลายนะ ใช้เทอร์โบลูกนี้ ตัวพัดลมเนี่ยผมขอย้อนกลับมาที่พัดลมก่อนนะ เพิ่งจะมีหน้าตาจุดหนึ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ ตรงนี้เนี่ย Ford ได้เปลี่ยนดีเลย์ใหม่นะครับ ซึ่งปกติเราจะเห็นดีเลย์ที่มันตั้งขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมหาก่อน มีไหม ไม่มีเนาะนะครับ มันจะมีดีเลย์ที่มันตั้งขึ้นมาโดๆ สีแดงๆอ่ะ นั่นน่ะคือดีเลย์ แต่ Ford ทำใหม่ เห็นไหมครับ ทำใหม่ เปลี่ยนดีเลย์ใหม่นะ ประมาณนี้แล้วกันในตัวห้องเครื่องก็ยังคงเป็นบล็อกเดิมเนาะ สองจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรเนี่ย เหมือนเดิมหมดเลยนะครับ ตัวรับลมระบายความร้อนก็ยังอยู่ในจุดเดิมนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องยนต์ชุดนี้ถูกออกแบบมาได้ดีแล้วนะครับ อีกหนึ่งชิ้นนะครับที่หายไปคือแผ่นกันความร้อนที่ฝากระโปรงนะครับ ทำไม ทำไม ทำไมต้อง ต้องเอาออกนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ คือเครื่องยนต์เนี่ยมันมีพัดลมที่ระบายความร้อนได้ดีอยู่แล้วนะครับ ทำให้ เราทำให้ Ford เนี่ยได้เอาตัวแผ่นกันความร้อนออกไปแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าเขามั่นใจในตัวพัดลมเนาะหรือถ้าไม่เชื่อเอามือมาวางทาบตอนรถสตาร์ทติดนะครับ มันไม่ร้อนนะครับ ถ้ามือคุณไม่ร้อน ฝากระโปรงยังไงก็ไม่ร้อนนะครับ Ford ก็เลยโอเค เอาออกไปนะฮะมันก็อาจจะขัดใจกับลูกค้าบางท่าน ผมว่าหลายท่านเลยดีกว่านะครับนะประมาณนี้แล้วกันในตัวเครื่องยนต์นะครับ ด้วยความที่คันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับคุณผู้ชม ก็ผมก็จะให้ดูนะก่อนที่จะแปลงหลายๆท่านที่ดูในช่องผมเนี่ย น้อยนักจะเห็นรถเดิมๆเนาะเพราะส่วนมากเราก็จะเอารถแต่งมารีวิว เพราะอะไรนะครับเพราะรถเดิมไม่รู้จะพูดอะไรนะไม่ใช่นะครับ คือรถแต่งมันก็จะสามารถดึงคุณผู้ชมเข้ามาดูในคลิปผมได้มากกว่านะครับ แต่โอเค วันนี้เราอยู่กันที่รถเดิมๆเนาะผมก็จะพามาดูกันว่าอ่ะของเดิมเนี่ยก่อนจะเปลี่ยนกระจังหน้า ก่อนจะเปลี่ยนกันชนหน้าเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับ ที่กระจังหน้าเขานะฮะสีของกระจังหน้านะครับ ดูดีๆ มันก็จะเป็นสีเดียวกับตัว Wildtrak นะ สีนี้เป็นสี Border Grey นะครับ มันไม่ได้เป็นสีเทานะครับ เอ้ย มันไม่ใช่เป็นสีดำ มันเป็นสีเทาที่เหลือบดำอ่ะ เทาเกือบดำนะครับ นี่คือกระจังหน้าเดิมของ Ranger Sport คันนี้นะ พร้อมกับโลโก้ Ford ที่ขนาดใหญ่ ใหญ่มากจนกลัวเขาไม่รู้หรือเปล่าว่าคันนี้คือ Ford นะฮะ สุดท้ายเปลี่ยนกระจังหน้าไปก็ Ford ก็ใหญ่กว่าเดิมอยู่ดีนะครับคุณผู้ชมนะฮะอ่ะด้านล่างชายกันชนด้านล่างของเดิมของ Ranger Sport จะเป็นแบบนี้เนาะ ลวดลายเขาจะมีตัว H ที่เป็นสี Border Grey นะครับ ตัดกับชายกันชนด้านล่างที่เป็นสีเทาแบบด้านๆ ซึ่งสีเทาตัวนี้ผมส่วนตัวผมนะ ผมชอบมากนะครับ เพราะว่าเป็นสีที่ให้ความเป็นสปอร์ตบวกความหรูนะครับ ในตัวชายกันชนนี้ แต่สุดท้ายคุณผู้ชมเปลี่ยนอยู่ดีนะครับ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะครับในตัวชุดเดิมของหน้ารถนะครับ ไฟหน้านะฮะเป็นไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ไฟหน้าอัตโนมัตินะ เปิดติดเองนะครับ ให้อัตโนมัตินะเมื่อแสงสว่างน้อยลงนะ ไฟหน้าติดขึ้นมานะ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า Multi Reflector นะครับ ที่ได้เป็นหลอด แอล อี ดี เข้ามานะ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่เป็นรูปตัว C นะครับ นี่คือแบบเดิม พร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะฮะเป็น แอล อี ดี มาให้นะครับ ทีนี้คุณผู้ชมมาดูด้านข้างนะครับ ส่วนของล้อของ Ranger Sport นะครับ มันจะเป็นดิสด้านหน้า ด้านหลังเป็นดัมเบรกนะครับทำไมถึงต้องให้ดิสเบรกด้านหน้า ดัมเบรกด้านหลังนะครับผม คือรถรุ่นนี้นะครับ Ford มองว่านะครับ กลุ่มลูกค้าเนี่ยจะซื้อไปเนี่ย นอกจากที่จะเอาไปใช้ขับขี่ออฟโรดไปเที่ยวแล้วเนี่ย จะมีบางกลุ่มที่ใช้ในการบรรทุกนะครับ บรรทุกอาจจะเป็นตามสวนทุเรียน มาเพราะว่าคนซื้อรุ่นนี้อยู่ทุเรียนแน่นอน ตามสวนพวกอาจจะใช้ในลงผลไม้ หรือมีการใส่ของที่หนักๆนะครับ พอรถมีการบรรทุกหนักนะครับ เบรกที่ดีที่สุดในการบรรทุก คือดรัมเบรกนะฮะลองดูตัวอย่างรถสิบล้อ ไม่มีคันไหนเป็นดิสเบรกสักคัน ถูกไหมครับ นั่นแหละเขาก็เลยให้ดรัมเบรกมาเพื่อที่จะเอามาไว้ใส่กับรถที่มีการใช้ในสถานการณ์แบบบรรทุกนะครับ ของหนักนะฮะเนี่ยแหละจำเป็นต้องมีดรัมเบรกด้านหลังนะครับผม ส่วนด้านหน้าก็เป็นดิสเบรกนะครับ มี เอ บี เอส มาให้อยู่แล้วนะฮะ Ranger Sport นะครับ สิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมานะครับ จาก เอ็กซ์ แอล เอส เนาะก็คือโช้คหน้าเขาเป็น monotube นะครับ ซึ่ง monotube เนี่ยมันเป็นกระบอกเดียวพร้อมกับแกนนะครับแล้วก็จะมีตัวน้ำมันของเหลวที่อยู่ข้างในเนาะมันก็จะมีการระบายความร้อนได้ดีกว่า หรือเกิดความร้อนได้ช้ากว่ารุ่นที่เป็น twin tube นะครับยกตัวอย่างนะครับ คือ twin tube เนี่ยมันจะมีเหล็กคู่กันสองชั้นนะฮะถ้าเปรียบง่ายๆนะครับ เหมือนเราใส่เสื้อสองตัวนะครับ ร้อนเร็วกว่าใส่เสื้อตัวเดียวนะฮะนี่คือข้อดีที่ Ford เปลี่ยนเป็นโช้ค monotube นะครับผมยางนะครับเป็น Goodyear Wrangler นะครับเป็นยางที่ใช้ในรถที่มีการบรรทุกนะครับมีการวิ่งรับน้ำหนักเยอะๆ จะใช้เป็น Goodyear Wrangler ซะเยอะนะครับเป็นยาง เอช ที นะครับยาง High Terrain เนาะกระจกข้างนะครับไม่มีเกลียวสามารถพับแบบนี้ได้นะเพื่อเวลาโดนชนหรือเกิดอุบัติเหตุนะครับไปแบบปะทะกับต้นไม้นะฮะตรงเนี้ยมันสามารถพับเข้าไปได้นะครับมันจะไม่ได้หัก เพราะว่าตัวกระจกเนี่ยเป็นกระจกปรับไฟฟ้า แล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะครับในรุ่น Ranger Sport นะครับไม่มีราวหลังคามาให้นะฮะไม่มีราวหลังคามาให้นะครับอ่ะทีนี้นะครับตัว Euro ไฟว์ ของ Ranger Sport นะไม่ต้องเติม AdBlue นะเพราะว่าเขาจะมีการเผาไหม้เขม่าในตัวเครื่องยนต์ของเขาเองอยู่แล้วนะครับพอมีรุ่นที่เติม AdBlue เข้ามาลูกค้าก็โอ๊ยพี่ต้องเสียตังค์เติมด้วยเหรอ ครับนะแต่กระบะไม่ต้องนะฮะด้านท้าย ด้านท้ายก็ด้วยความเป็นรถกระบะเนาะนะครับ การจะปีนขึ้นลงรถนะครับ สมัยก่อนเราก็จะเหยียบล้อเหยียบยางนะ แต่ว่า Ford เขาออกแบบมาให้แล้ว คิดมาให้คุณผู้ชมแล้วว่าทำตรงนี้แหละนะครับ ขึ้นมาเราก็สามารถขึ้นรถได้ง่ายนะครับอ่ะวิธีการขึ้นก็แบบนี้นะครับ สุดท้ายก็ต้องเหยียบยางอยู่ดี แต่มันจะง่ายขึ้นนะครับ เราจะมีที่วางเท้าสองข้างนะฮะแล้วเราก็เข้าไปคุ้ยของหาของได้นะครับนะนี่คือ Ford ใส่ใจนะครับ ด้านหลังฝาท้ายผ่อนแรงนะครับ ยังไม่ใช่ไฟฟ้าเนาะเพราะว่ากระบะมันทำฝาท้ายไฟฟ้าไม่ได้นะครับขออภัยจริงๆนะคือภายในกระบะเนี่ยแน่นอนอ่าสิ่งที่ปรับเปลี่ยนใหม่ทำให้กระบะเขาดูกว้างขึ้นนะครับ คือ Ford ขยายฐานล้อออกไปข้างละ ห้าสิบมิลลิเมตรนะครับนะทำให้พื้นที่ในกระบะเนี่ยมันกว้างขึ้น ตัวที่เราชอบนั่งกันตอนเด็กๆนะครับ มันเล็กลงนะฮะตัวโป่งล้อเนี่ยนะครับแล้วก็เราสามารถวางสิ่งของหรือถ้าเห็นภาพก็คือแผ่นไม้พาเลทขนาดใหญ่ที่เป็นพื้นมาตรฐานอ่ะสามารถใส่เข้าไปในกระบะของ Ford ได้เลยนะครับ พอดีเป๊ะนะฮะนะกว้างขวางฝาท้ายผ่อนแรงนะครับ โยนได้แบบนี้นะ อ่ะมีกล้องมองขณะถอยหลังให้นะครับ แต่สิ่งสิ่งที่หายไปก็คือคำว่า สี่คูณสี่ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ได้เป็นปัญหาต่อการขับขี่เนาะปรับเปลี่ยนนิดหน่อยแต่ตัวระบบ สี่คูณสี่ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อทุกอย่างยังคงเดิมนะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ครึ่งหนึ่งนะครับผมเป็นฮาโลเจนครึ่งหนึ่งนะครับนะฮะเอามาดูภายในกันผู้โดยสารตอนหลังก่อนแล้วกันนะครับผมมีของดีมานะครับ คือเบาะเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเบาะรถกระบะเนี่ยมันปรับไม่ได้นะครับ มันปรับไม่ได้แต่ว่าผมมีของมาให้คุณผู้ชมดูเดี๋ยวผมจะ insert เข้าไปนะครับ คือเบาะตัวเนี้ยนะครับ สามารถติดตั้งเพิ่มในตัวที่เป็นเบาะหลังไฟฟ้านะครับ มันจะปรับและเอนได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่ต้องแลกคือพื้นที่ legroom มันอาจจะเล็กลงนะตัวนี้ลูกค้าสามารถสั่งติดตั้งกับผมเพิ่มได้นะครับ ถ้าได้ลองหรือได้เห็นภาพอ่ะมันจะดีมากจริงๆนะครับ เราจะนั่งระยะทางไกลนานๆได้สบายขึ้นนะครับอ๋อเมื่อกี้ลืมให้ดูแอร์หลังนะครับแอร์หลังมีข้างในนู่นนะครับ ในรถกระบะที่มีแอร์หลังก็ต้องเป็นรุ่นนี้นะฮะสปอร์ตขึ้นมาตั้งแต่ขับสองขับสี่ได้แอร์หลังมาให้นะครับ คู่หน้าได้เป็นเบาะหนังนะครับ กับถุงลมนิรายหกลูกนะครับ และสิ่งที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยอยากจะซื้อรุ่นนี้เพราะนะครับมันมีตรงนี้นะฮะขออนุญาตขึ้นรถนะครับ มันมีตัวปุ่มนี้นะครับ ที เอ็ม เอส นะฮะหรือ Terrain Management เนี่ยแหละนะครับ ที่มันทำให้เราสามารถปรับเป็นขับสี่ได้ แล้วก็เปลี่ยนโหมดได้ด้วยได้ง่ายนะครับนะฮะตั้งแต่ตัว ทู H โฟร์ Wheel โฟร์ High โฟร์ Low เนี่ย อันเนี้ยอยู่ในราคาเนี้ยนะครับล้านแปดหมื่นสี่พันได้ไอ้พวกนี้มาแล้วนะครับ แต่ลูกค้าหลาย ๆ คนก็มองว่ามันคุ้มมันได้ตรงนี้มา ก็เลยอยากได้อยากซื้อรุ่นนี้นะครับ ใครที่อยากได้รถที่ราคาไม่เกินล้านหนึ่งเนี่ยนะฮะ Ranger Sport มีมาให้นะครับผม มีอะไรมากกว่าเพื่อนอีกนะครับ คือนี่หน้าจอตรงนี้นะครับ เดี๋ยวหมุนให้ดูนะครับ โหมด ที เอ็ม เอส นะฮะ ใครเปิด Diff Lock ผมไว้ ขออนุญาตปิด Diff Lock แป๊บหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวจะไม่ให้ดู Diff Lock แหละนะครับ แต่ว่าไล่ไปทีละจุดเนาะ คือโหมดการขับขี่นะครับ เราสามารถกดได้เลย ให้เป็นเปลี่ยนเป็นขับสองขับสี่ได้ด้วยความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ เปลี่ยนได้นะฮะถ้าความเร็วเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร เราสามารถกดได้ แต่ระบบยังไม่ทำงานให้นะครับ ต้อง หนึ่งร้อยยี่สิบ ลงมา ระบบถึงจะเปลี่ยนให้นะครับอ่ะโหมดที่มีเพิ่มเข้ามานะครับ โหมดต่างๆนะ ปกติรถทั่วไปเนี่ยขับสองมันจะมีอยู่สี่โหมดนะคุณผู้ชม อ่ะมีโหมดอะไรบ้าง โหมด normal เนาะ โหมดทั่วไปนะครับ โหมด eco คือโหมดประหยัดนะครับ ผมแปลไทยให้ด้วย โหมดลากพ่วงนะครับ โหมดถนนลื่น slippery นะครับ โหมดโคลนร่องนะครับ โหมดโคลนร่อง ตรงเนี้ย โหมดเนี้ยเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็เห็นไหมเมื่อกี้รถปรับเป็นขับสี่ให้เลยนะครับ แล้วก็เข้า diff lock ให้ด้วย เมื่อกี้ผมไม่ได้ทำอะไรนะ ผมแค่หมุนอย่างเดียวนะครับอ่าพอหมุนหมุนอีกทีนึงนะครับ โหมดทรายนะครับ รถก็อยู่ในโหมดขับสี่ให้ รถคำนวณให้เองเลยว่าโหมดไหน จะต้องใช้ขับเคลื่อนสี่ล้อ และจะต้องเปิด diff lock ให้นะครับ นี่คือ Ranger Sport สี่คูณสี่ ที่หลายๆท่านตามหานะครับ หมุนกลับไปก่อน หมุนกลับไปที่ โหมดปกตินะฮะ แล้วดูการเปลี่ยนแปลงของหน้าจอนะครับ อ่า เห็นไหม diff lock ปิดระบบ ขับสี่เป็นมาขับสองให้ ทันทีง่ายมากนะครับ นะฮะ และหน้าจอตรงนี้บอกอะไรอีก น้ำมัน สามสิบเจ็ด กิโลที่วิ่งได้นะครับ รถเพิ่งมาเมื่อคืนเดี๋ยวผมไปเติมให้นะฮะ อ่า ซ้ายขวาซ้ายบอกอุณหภูมิ ขวา บอกน้ำมันนะครับ แล้วตรงนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนได้ไอตัวล้อกลมๆเราเนี่ยนะครับ แต่ก่อนที่จะเปลี่ยนผมให้ดูก่อนว่า ตรงนี้มันทำงานอย่างไรนะครับ เห็นไหม ถ้าผมหมุนล้อปุ๊บ ตัวเลขมันเปลี่ยนจากเลขศูนย์นะครับ เห็นไหม แล้วตัว แอนิเมชันล้อมันก็หมุนตามที่ผมหักพวงมาลัยไปด้วย มันก็จะบอกเลยว่าองศาล้อที่เราหมุนเนี่ย ตอนนี้กี่องศานะครับ หมุนไปด้านซ้ายด้านขวาบอกหมดเลยนะครับ นี่ผมหมุนกลับปุ๊บ อ่ะ หมุนไปอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ อ่า ล้อตรงศูนย์องศานะครับ โอเค ผมแก้หน้าจอให้นะครับ โอเค อ่ะ นี่คือหน้าจอปกติที่คุณผู้ชม จะได้เจอกับเขา <laughs> Cruise Control นะครับ ตัวตั้งความเร็วนะครับ ให้วิ่งได้ไม่เกินนี้เกินนั้นตั้งได้นะครับ อยู่ที่ตรงนี้เลย ใช้ปลายนิ้วแบบนี้เลย ขับแบบเนี้ย ขับแบบเนี้ย แล้วเราก็เอานิ้วกดแบบเนี้ย ง่ายจะตายนะครับ ง่ายง่ายมากกับรถรุ่นนี้นะฮะ แล้วก็ทีนี้หน้าจอกลางนะครับ สิบ นิ้วนะฮะ มี Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ อ่า เราสามารถเลือกจิ้ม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 ได้เลย ถ้าคุณผู้ชมใช้โทรศัพท์รุ่นไหนนะครับ Apple ก็ตรงนี้ Android ก็ตรงนี้นะครับ แค่นั้นเอง ใช้งานง่ายนะครับ ระบบ แอร์ มีทั้งทัชสกรีน แล้วก็แมนนวลนะครับ เป็นออโต้แยกซ้ายขวานะครับ มีฮีเตอร์ให้ด้วยนะฮะ สบายมาก ใครขี้ร้อนก็ปรับเป็นฮีเตอร์ไปเลยครับ ยี่สิบแปด องศานะฮะ ได้หมดนะครับ อ่ะ ปรับพัดลม นะครับ ความแรงพัดลมได้ ทัชสกรีนก็ได้นะครับ นี่เป็นไง นะฮะ เป็น Air Auto เนาะนะครับ ทีนี้ ตรงนี้นะครับ มีอะไรเพิ่มเข้ามา ผมอ่านไม่ออก ผมขออนุญาตเปลี่ยนภาษาก่อน นะครับ เปลี่ยนยังไงล่ะ อ่ะ ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ เปลี่ยนเป็นภาษาไทย ทำได้ง่ายๆ เห็นไหม มี Siri บอกด้วยนะครับ โอเค เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกัน การตั้งค่าหน้าจอเข้ามาที่รูปรถนะครับ นี่คือรูปรถนะนะ แล้วก็เลื่อนดูว่าเราจะอยากตั้งค่าอะไรนะครับ แล้วก็เลื่อนดูทีละจุดเลยนะครับ ตัวโหมดออฟโรดเนี่ยนะครับ มันจะมีแค่เฉพาะในรุ่น สี่คูณสี่ นะครับ ที่คุณผู้ชมจะได้โหมดออฟโรดมาเนาะ เช่นเดียวกันนะครับ ตรงตรงนี้ก็จะเป็นมุมองศาของ การหักพวงมาลัย ก็จะบอกอยู่ว่า เราหักพวงมาลัยไปกี่องศาในมุมนี้นะครับ ตัวบน ส่วนด้านข้างเราก็จะเป็นการเอียงของตัวรถนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมุมที่เราเชิดขึ้น ถ้ารถเชิดขึ้น ตัวเลขตัวนี้ก็จะขยับนะครับ อ่า ประมาณนี้ diff lock เป็นไฟฟ้า ล็อกได้ นะครับโอเคแล้วก็มีตัว ควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันนะครับ ใครที่ไม่ชินกับการขับรถลงเขานะครับ เราสามารถเปิดตัวนี้แล้วก็ตั้งความเร็วได้ให้รถวิ่งลงมาด้วยความเร็วที่ไม่เกินที่เราตั้งไว้นะครับ นี่ก็เป็นข้อดีสำหรับคนที่ไม่ถนัดการ ขับรถลงเขาเนาะเพราะว่าผมแน่นอนว่าปัจจุบันเนี้ย มีผู้หญิงชอบเที่ยวป่าเยอะขึ้นนะครับ ก็จะต้องมีการขับรถไปเที่ยวนะครับ รถที่ตอบโจทย์และทำให้คุณผู้ชมหรือคุณผู้หญิงเนี่ยขับได้ง่ายขึ้น ก็จะจำเป็นจะต้องมีระบบพวกนี้เนาะมันจะทำให้เราสามารถขับรถได้ ค่อนข้างง่ายนะครับ โดยที่เราไม่ชินทางก็ตามนะฮะนี่คือ สิ่งอำนวยความสะดวกภายในรถที่ Ford ใส่เข้ามาให้นะครับโอเค ประมาณนี้ละกันนะครับ มีอะไรอีกอะ สิ่งสำคัญที่ เรายังอยู่ด้วยกันไม่ใช่นะครับ สิ่งสำคัญที่ผมจะบอก คุณผู้ชมทุกครั้งนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นสิ่งจำเป็นบางบ้านนะครับ อาจจะขับรถไปรับลูก แล้วมีการรอลูกสตาร์ทรถรอลูก นะครับ อาจจะเกินครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วทีเนี้ยรถคันนี้มันถูกตั้งไว้ให้ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงแล้วรถมันจะดับนะครับ เราสามารถเข้ามาปิดได้ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ เริ่มเข้ามาที่รูปรถนะครับ แล้วก็เข้ามาที่การ รถยนต์ตั้งค่ารถยนต์นะครับ ตรงเนี้ยนะครับเดินเบานานสุด สามสิบ นาที เราต้องเข้ามาปิดนะครับ รถถึงจะสตาร์ท จอดอยู่กับที่ ได้นานได้ตลอดไปนะครับจนกว่าน้ำมันจะหมดนะฮะแต่เมื่อเราดับเครื่องทุกอย่างจะ reset นะครับ เราก็แค่เข้ามาปิดใหม่แค่นั้นเองนะฮะ Wireless Charger มีมาให้อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี เข้ามาให้ด้วยนะครับผม อีกหนึ่งสิ่งนะครับ ตรงนี้นี่ปุ่มตรงนี้ตัว A เนี่ยนะเห็นไหมเอ่ยนะครับตัว A นี่คือ Auto Start Stop นะครับ ก็เป็นสิ่งที่คุณผู้ชมเมื่อขึ้นรถมาปุ๊บก็ปิดมันเป็นสิ่งแรกนะฮะแต่ตรงนี้เขาทำไว้เพื่อให้เราประหยัดเชื้อเพลิงประหยัดประหยัดพลังงานนะแล้วก็ รักโลกด้วยนะเพื่อที่จะให้รถเนี่ยไม่ส่ง มลพิษออกมานะครับยกตัวอย่างเมื่อกี้เนาะถ้าเราไปจอดรถรถรับลูกนะครับ เราสตาร์ทรถทิ้งไว้ถ้าเป็นรถที่ไม่มียูโรห้าหรือไม่ได้ผ่านมาตรฐานอ่ะมันจะมีกลิ่นควันนะครับ ไปทำลายส่วนประสาทของเด็กๆ หรือลูกๆของคุณผู้ชมนะครับ นั่นแหละเราก็ทำตัวนี้มาให้นะครับ แต่ก็สามารถเปิดปิดได้นะฮะ ครับผมขอปิดออฟโหมดออฟโรดก่อน โอเค โอเค เรียบร้อยนะครับอ่ะ อยากดูอะไรนะครับ ก็เข้ามาดูแต่ตอนเนี้ยนะครับรถมัน มันยังเป็นหน้าจอแบบเดิมอยู่นะครับ นะครับผมเพราะว่ามันเป็นค่าตั้งค่ามาจากโรงงาน เดี๋ยวก่อนลูกค้าจะรับรถเนี่ยมันจะมีหน้าจอที่เปลี่ยนไปนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ต้องการรถยนต์ Ford รุ่นอื่นๆ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างของผมได้นะครับ Art fordinside แต่ถ้าใครต้องการรุ่นนี้จะใช้เวลารอขั้นต่ำนะครับ สาม เดือนเป็นอย่างต่ำนี่คือเร็วสุดแล้วนะ เบอร์ด้านล่าง add ไลน์ได้ Art fordinside ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ